สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาเจอกันที่ EP 98 นะคะ 98 แล้วนะ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจ แอดไลน์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ที่ @304bibew มีตัวแอดนำหน้าแบบนี้ด้วยนะคะ หรือสายด่วนนะคะ 0834374753 นะคะ สะดวกสแกน QR code แคปหน้าจอแล้วสแกนเข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้ EP 98 นะคะ ของดีของเด็ดนะ ราคาเริ่มต้นนะคะ วันนี้ราคาเริ่มต้นที่องค์ละ 500 บาทค่ะ 500 บาทรวมส่งนะคะ เริ่มจากนะคะ เริ่มจาก เป็นพระองค์ใหญ่ๆแบบนี้นะคะ เป็นเนื้อชินองค์ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆเลยนะคะ องค์นี้นะ เก่าๆเลยค่ะ 500 บาทรวมส่งนะคะ 500 บาทรวมส่ง รายการต่อไปนะคะ เป็นพระปิลันค่ะ พระปิลัน เนื้อผงแบบนี้นะคะ สภาพใช้นะคะ สภาพแบบเก่ามากนะคะ นี่นะ 500 บาทรวมส่งค่ะ 500 บาทรวมส่ง รายการต่อไปนะคะ เป็นพระปิดตา ลงรักแบบนี้เลยเก่าๆเลยนะคะ สีสวยนะคะ นี่เลยนะคะ 500 บาทรวมส่งนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระซุ้มกอนะคะ พระซุ้มกอเนื้อดินนะคะ แบบนี้เลย มันๆเลยนะคะ 500 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นหลวงพ่อพรหมค่ะ หล่อหลวงพ่อพรหมแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นยันนะคะ แบบนี้ 500 บาทรวมส่งค่ะ รายการต่อไปนะคะ อันนี้เป็นพระเนื้อผงนะคะ แบบนี้นะ เก่าๆเลยนะคะ นี่นะ 500 บาทรวมส่ง เสียงอาจจะดังหน่อยนะคะ เพราะว่าฝนตกนะคะพี่ๆค่ะ ต่อไปพระกริ่งค่ะ พระกริ่ง มีเสียงกิ่งนะคะ มีเสียงกิ่ง แบบนี้นะ 500 บาทรวมส่งค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นแม่ชีบุญเรือนค่ะ แบบนี้เป็นดอกพิกุลนะคะ ด้านในแม่ชีบุญเรือนนะคะ 500 บาทรวมส่งค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นหมากทุยค่ะ เก่าๆเลยนะคะ ลงรักถักเชือกเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ 500 บาทรวมส่งค่ะ รายการต่อไปเป็นพระสมเด็จค่ะ ราดำฝังในเนื้อแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆปิดทองนะคะ แล้วก็มีลักนะคะ ลงรักด้วยนะ 500 บาทรวมส่งนะคะ มาพร้อมกรอบแบบนี้ก็ไปพร้อมกรอบแบบนี้นะคะ 500 บาทรวมส่งค่ะ รายการต่อไปเป็นหลวงพ่อเงินค่ะ หลวงพ่อเงิน แบบนี้นะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ500 บาทรวมส่งค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญแบบ เหลือบทองยังไงไม่ทราบนะ แบบนี้นะเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ สวยๆนะ500 บาทรวมส่งค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระศิวลีค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เลี่ยมกรอบพลาสติกมาแบบนี้เลยนะคะ500 บาทค่ะ รวมส่ง รายการต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดค่ะ หลวงปู่ทวดแบบนี้นะ เก่าๆเลยนะคะ เขียวๆแบบนี้เลยนะคะ500 บาทค่ะ รวมส่งนะคะ รายการต่อไปเป็นพระปิดตานะคะ เขาเรียกว่าพิมพ์อะไรไม่ทราบนะ ถักเชือกแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเก่าๆเลยนะคะ นี่นะ500 บาทนะคะ รวมส่งค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระสมเด็จได้มา2องค์ค่ะ แบบนี้นะคะ พระสมเด็จได้มา2องค์นะคะ สมเด็จรายการที่1นะคะ สวยๆ เก่าๆแห้งๆเลยนะคะ แบบนี้นะ500 บาทรวมส่งนะคะ รายการต่อไปนะคะ พระสมเด็จรายการที่2สภาพเก่าๆนะคะ500 บาทรวมส่งค่ะ รายการต่อไปนะคะ อันนี้เป็นเหรียญอะไรไม่ทราบนะคะ เหรียญหลวงพ่อพรหมค่ะ แบบนี้นะ องค์ใหญ่ๆนะคะ แบบนี้เลย ใหญ่กว่าเหรียญ5เหรียญ10เยอะมากนะคะ ใหญ่กว่าเหรียญ5เหรียญ10เยอะมากนะคะ500 บาทนะคะ500 บาทรวมส่ง รายการต่อไปนะคะ เป็นพระผงสุพรรณค่ะ เนื้อดินแบบนี้นะ สวยๆเลย มันๆเลยนะคะ500 บาทค่ะ รายการต่อไปเป็นเหรียญหล่อนะคะ เหรียญหล่อพระปิดตาเหรียญหล่อโบราณแบบนี้นะ500 บาทรวมส่งค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็น หลวงพระคงค่ะ พระคงเนื้อดินพระคงนะคะ นี่นะ500 บาทรวมส่งนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นชินราชใบเสมาค่ะ แบบนี้เลย องค์สีทองทองแบบนี้เลยนะคะ500 บาทรวมส่งค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะ จอบเล็กหลวงพ่อเงินแบบนี้นะคะ นี่เลย 500 บาทรวมส่งนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระนางพญาค่ะ อกนูนเล็กนะ สวยๆ มันๆ เก่าๆ เลยนะคะ แบบนี้เลย 500 บาทรวมส่งนะคะ รายการต่อไปเป็นเหรียญหล่อโบราณแบบนี้ค่ะ เก่าๆ ไม่ทราบว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะคะ เก่าๆ สวยๆ เลยนะ 500 บาทรวมส่งค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการ 500 นะ เป็นเหรียญนะคะ เหรียญจุฬาลงกรณ์นะคะ ด้านหลังขี่ช้างแบบนี้นะ ได้พระตรงตามรูปแน่นอนนะคะ พี่ๆ ขาได้พระตรงตามรูปแน่นอน 500 บาทรวมส่งนะคะ จบแล้วนะคะสำหรับรายการ 500 บาทต่อไปนะคะ รายการนี่เลย อันเนี้ยขนาดพระบูชานะ ขนาดพระบูชานะคะ องค์ใหญ่นะคะเนี้ย องค์ใหญ่นะ เดี๋ยวน้องจะวัดให้ชมนะคะ ฐานกว้าง 12 เซนค่ะ ฐานกว้าง 12 เซนนะ นี่นะ 12 เซนนะคะ ส่วนสูงนะคะ ส่วนสูง นี่เลยนะคะ 12.7 นะคะ 12.7 นะ นี่นะคะ เป็นเซนนะคะ เซนติเมตรนะคะพี่ๆ นี่นะ เป็นพระอะไรไม่ทราบนะคะ บุทองนะคะ บุทองแล้วแบบเก่ามากเลย เอ้ย บุเงินค่ะ ขอโทษที เป็นบุเงินนะคะ บุเงินเก่ามากค่ะ อันนี้นะ นี่นะคะ เป็นบุเงินนะคะอันนี้ เขาเรียกว่าพระอะไรไม่ทราบ เป็นขนาดพระบูชานะคะ ฐานกว้าง 12 เซนค่ะ ฐานกว้าง 12 เซน เอ้า ไม่ใช่ นี่ เขาวัดกันอย่างนี้ใช่ไหม นี่ค่ะ นี่นะ 11 เซนครึ่ง เนี่ยค่ะ 11 เซนครึ่งนะ นี่นะ ส่วนสูงนะคะ ส่วนสูง 12.5 นะคะ เป็นเซนติเมตรนะคะ นี่ค่ะ 700 บาทนะคะ 700 บาทรวมส่งนะคะ 700 บาทรวมส่ง รายการต่อไปนะคะ อันนี้รายการถาดนี้นะคะ ถาดนี้องค์ละ 1,000 บาทนะคะ เริ่มจากนี่ค่ะ พระสมเด็จเลี่ยมกรอบนะคะ พระสมเด็จเลี่ยมกรอบ 1,000 บาทรวมส่งค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ เหรียญพ่อเดิมเลี่ยมมาแบบนี้เลยนะคะ ได้มาแบบอย่างนี้เลย เป็นเลี่ยมแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ 1,000 บาทรวมส่งค่ะ 1,000 บาทรวมส่ง รายการต่อไปนะคะ เป็นเสือค่ะ เป็นเขี้ยวนะคะ เขี้ยวเสือแบบนี้นะ รายละเอียดที่ว่าลงยันนะคะ แบบนี้เลยนะ ทั่วทั้งองค์เลยค่ะ นี่นะ เป็นเขี้ยวนะคะ 1,000 บาทรวมส่งนะคะ 1,000 บาทรวมส่ง รายการต่อไปนะคะ นี่เลยค่ะ ถาดนี้นะ องค์ละ 1,500 บาท เริ่มจากเบี้ยเริ่มจากอะไรนะ หมากทุยนะคะ เลี่ยมเงิน หมากทุยเก่ามากนะคะ ลงรักแท้เก่าๆเลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ลงรักปิดทองมาแบบนี้ เก่าๆมาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เป็นเลี่ยมเงินอีกต่างหากนะคะ 1,500 บาทรวมส่งค่ะ 1,500 บาทรวมส่ง รายการต่อไปนะคะ อันนี้ว่าไม่ทราบว่าเป็นพระอะไรนะคะ แต่ว่าเขาเลี่ยมเงินมานะ เลี่ยมเงินมาเก่าๆเลยนะคะ 1,500 บาทรวมส่งค่ะ มีคราบเขียวมีอะไรเนาะ นี่ค่ะ 1,500 บาทรวมส่งนะคะ รายการต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่สุขค่ะ เลี่ยมเงิน เหรียญหลวงปู่สุขเลี่ยมเงินมาแบบนี้นะคะ สวยๆนะ เก่าๆด้วย 1,500 บาทรวมส่งนะคะ รายการต่อไปนะคะ รายการสุดท้ายนะ ถาดนี้นะคะ ถาดนี้องค์ละ 2,000 บาทค่ะ องค์ละ 2,000 บาทรวมส่งนะ เริ่มจากนะคะ พระร่วงรางปืน ดูการแตกใยรายละเอียดนะคะ สวยงามมากนะคะ เก่าๆเลยนะ สวยๆเลย ตามตำราเลยนะคะ ตามตำรา เดี๋ยวน้องจะส่องใยให้ชมนะคะ นี่นะ นี่นะคะ ใยสวยธรรมชาตินะ หาที่ไหนไม่ได้นะคะ สวยเก่ามากนะ นี่เลยนะคะ รายละเอียดคือดีมากเลยนะคะ 2,000 บาทเท่านั้นค่ะ 2,000 บาทรวมส่ง 2,000 บาทรวมส่งนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นสิงห์ค่ะ สิงห์งาแกะสิงห์ทรงเครื่องแบบนี้นะคะ งาแกะสิงห์ทรงเครื่องแบบนี้ ตาแดงแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ มียันด้านล่างนะคะ 2,000 บาทรวมส่งค่ะ 2,000 บาทรวมส่ง ตัวอวบๆเลยนะคะ ตามตำราเลยนะแบบเนี้ยนะคะ 2,000 บาทรวมส่งนะคะ รายการต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมค่ะ เป็นเหรียญเงินนะคะ เหรียญเงินแล้วก็เลี่ยมเงินนะคะ เหรียญเงินแล้วก็เลี่ยมเงิน แบบนี้เลยนะคะ 2,000 บาทรวมส่งนะคะ จบแล้วนะคะสำหรับ EP 98 นะคะ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจแอดไลน์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ที่ @304bibew นะคะ มีตัวแอดนำหน้าแบบนี้ด้วยนะ หรือสายด่วนนะคะ 0834374753 สะดวกสแกน QR code แคปหน้าจอแล้วสแกนเข้ามาได้เลยนะคะ พี่ๆจะได้ชมพระของดีของเด็ดก่อนใครเขาเลยนะ จะได้ไม่พลาดนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ น้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะ ทั้งลูกค้าเก่าแล้วก็ลูกค้าใหม่ ที่อุดหนุนกันเข้ามาทุกวันเลยนะคะ น้องขอแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าถ้าเกิดว่าวันไหนน้องไม่ได้ทำคลิปอะไรอย่างเงี้ยน้องจะส่งเป็นรูปภาพให้พี่ๆชมกันก่อนนะคะ บางทีน้องทำงานไปด้วยไม่ค่อยว่างเนาะ สุดท้ายนี้น้องขอขอบคุณแล้วค่ะนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้านะคะ EP นี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ